สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวคุณย่าสบายพุง ใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ นี่คุณย่ามาดูใบชะพลูที่คุณแม่ของคุณย่าปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรก็ติดตามชมกันดูนะคะ นี่แหละค่ะผู้ชม เมนูที่คุณย่าจะทำวันนี้ก็คือแกงขนุนนะคะ อ่า ซึ่งต้องใช้ใส่ใบชะพลูด้วยนะคะ คุณย่าก็เห็นว่าคุณแม่ปลูกเอาไว้ ก็เดี๋ยวจะนำมามาปรุงนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็มีขนุนอ่อน ขนุนอ่อนนี่นะคะ ก็ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วคุณย่าก็ จะหั่น หั่นครึ่ง แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะคะ เนี่ยตรงไส้กลางของเขาออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วคุณย่าหั่นแล้วแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น หรือบางคนจะใช้กระดูกหมูก็ได้นะคะ แต่คุณย่าจะใช้หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสีดาลูกเล็กๆ หรือมะเขือ มะเขือส้มนะคะ พวกที่ชอบ ท่านที่ชอบ เอ่อ รสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ชะอม นะคะ มีน้ำปลาร้าใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนเครื่อง เอ่อ น้ำพริกแกงนะคะ นี่นะคะ คุณย่าก็จะใช้กระเทียม เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ แล้วก็หัวหอม หัวประมาณแค่นี้นะคะ คุณย่าใช้ประมาณ ห้าหกหัวนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปิหนึ่งช้อน แล้วก็มีพริกขี้หนูแห้งนะคะ เราจะแช่น้ำเอาไว้จะได้ตำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคุณย่าไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะ นี่นะคะ เครื่องแกงของคุณย่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เป็นตำง่ายๆนะคะ เพราะเรา เราไม่ได้ใส่ข่าตะไคร้อะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นแกงทางเหนือๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเข้ามาในครัวนะคะ คุณย่าก็นำกระทะตั้งไฟนะคะ ไฟปานกลาง แล้วคุณย่าก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะผัดเครื่องแกง เครื่องแกงนะคะ ค่ะ หอมมากๆเลย เราผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ นะคะ คุณย่าก็จะผัดเครื่องแกงให้หอม เดี๋ยวคุณย่าผัดแป๊บนะคะ เมื่อคุณ เอ่อ เมื่อเครื่องแกงของคุณย่าหอมดีแล้วนะคะ คุณย่าก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดด้วยค่ะ นี่นะคะ คุณย่าก็ทำแบบสไตล์ง่ายๆของคุณย่านะคะ นะคะ เราผัดเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้ ให้น้ำมันของเขาออกมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณย่าผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อคุณย่าผัดจนได้ที่และหอมดีแล้วนะคะ คุณย่าก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามะเขือเทศจะสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ เมื่อมะเขือเทศของเราใกล้สุกนะคะ เราก็ใส่ขนุนลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเคี่ยวเข้าไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ขนุนเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันนะคะ เนี่ยค่ะ คุณย่าแกงไม่มากนะคะ แกงประมาณ สองสาม ถ้วยอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟให้เขา เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ คุณย่าก็เคี่ยวมาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หมูเขาก็เริ่มจะเปื่อย แล้วก็ขนุนนี่ต้องใช้เวลานะคะในการเคี่ยว แล้วทีนี้คุณย่าก็จะมาปรุงนะคะ คุณย่าก็จะใส่น้ำปลาร้า ย่าใส่นิดหน่อยพอค่ะ เนี่ยค่ะ สักสองช้อน ขอโทษนะคะ คุณย่าใส่น้ำปลาร้าสองช้อนนะคะ ใครจะชอบใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะ แล้วคุณย่าก็จะใส่น้ำตาลทรายสัก สักช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ คุณย่าใส่ ใส่สักสองช้อนแล้วกันนะคะ เพราะคุณย่านี่เป็นคนชอบทานออกหวานนิดๆค่ะ ไม่หวานมากเลยนะคะ ปลาแรมปลาแรม เนี่ยค่ะ แล้วคุณย่าก็ใส่ ใส่ผงปรุงรสค่ะ เพราะว่าขนุนกับหมูนี่เขา เอ่อ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นขนุนที่ตัดมาแล้วแช่เย็นไว้ค่ะ นี่นะคะ คุณย่าก็ใส่ผงปรุงรสประมาณแค่นี้ บางท่านก็ใส่ชูรสนะคะ แต่คุณย่าใส่แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เกลือหรือน้ำปลานี่เราไม่จำเป็นต้องใส่มากนะคะ เอ่อ เราใส่น้ำปลาไปแค่ช้อนเดียวเองค่ะ เพราะน้ำปลาร้าอาจจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กะปิที่เราใส่ไปก็จะมีความเค็มนะคะ ขึ้นอยู่กับกะปิว่าเป็นกะปิแบบไหนนะคะ เนี่ยคุณย่าปรุงแค่นี้เองนะคะ ก็โอเคอร่อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ เอ่อ อาจจะเติมน้ำลงไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ แต่คุณย่าใส่น้ำไปประมาณ สองถึงสาม ถ้วยอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวเขาใกล้สุกแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ คุณย่าเคี่ยวขนุนกับหมูนี่นะคะ มาเป็นเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เพราะขนุนนี่เขาสุกยากนะคะ ต้องให้เปื่อยจริงๆ แล้วก็เวลาปอกขนุนเนี่ยนะคะ จะต้องปอกให้เปลือกเขาเขียวๆเขาออกให้หมดนะคะ ถ้าไม่หมดเขาจะขมนิดๆนะคะ อันนี้คุณย่าเคี่ยวมา สามสิบ นาทีแล้วก็จะใช้ได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เปื่อยมาก แต่ก็ทานได้แล้วนะคะ คุณย่าก็จะใส่เนี่ยค่ะ ใบชะพลู เนี่ยฉีกลงไปเลยค่ะ ใบชะพลูที่คุณย่าเก็บมาจากต้นนะคะ ที่คุณแม่ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ คุณย่าก็ฉีกใส่ลงไปเลย นะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ นะคะ แล้วเราก็ใส่ชะอมค่ะ ชะอมนี่ก็เช่นกันนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ นะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมากๆ อันนี้เป็นแกงสไตล์ของคุณย่าเองนะคะ แกงเหนือ แกงเหนือเขาอาจจะแกงอีกแบบก็ได้นะคะ แล้วก็คนไหนที่ชอบรสออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ คุณย่าขอบอกเลยนะคะ ต้องใส่มะเขือส้มค่ะ เป็นมะเขือลูกเล็กๆใสๆอะค่ะ อันนั้นจะให้ความเปรี้ยวมากกว่ามะเขือเทศสีดานะคะ เนี่ยค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ซอย เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ แกงขนุนของคุณย่า เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงขนุนของคุณย่า รำแต่แต่เจ้า นี่นะคะ แต่เป็นสไตล์ของคุณย่าเองนะคะ ถ้าใครอยากจะทำทานนะคะ ก็เปิดคลิปของคุณย่าดูตามนี้เลยนะคะ รับรองว่า อร่อยมากๆนะคะ ทานกับข้าวเหนียวจิ้มกับข้าวเหนียวหรือว่าซดน้ำร้อนๆก็ชื่นใจค่ะ เอ่อ ความเปรี้ยวนั้นนะคะ อย่างที่คุณย่าบอกนะคะ ใช้มะเขือเทศ มะเขือเทศ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มะเขือเทศลูกเล็กๆอะค่ะ มะเขือส้มอะค่ะ นะคะ แล้วผักอะไรนี่เติมตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนการใส่น้ำนั้นนะคะ เราค่อยๆใส่น้ำเติมลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเคี่ยวไปเคี่ยวไปเขาก็จะงวดลงงวดลงนะคะ ในการที่ทำให้ข้าวเหนียว เอ้ย ขนุนนั้นเปื่อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมครัวคุณย่าสบายพุง ใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ อย่าลืมทำทานกันนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ